เดี๋ยวผมแก้วใบเก่าครับ แก้วใบใหม่ที่ผมสั่ง นี่ แกะเลย นี่ครับผม มีคู่มืออะไรครบ ห่อถุงอย่างดี นี่ครับ TEYSO ของแท้ เดี๋ยวเข้าไป แถมมีด้วย ที่รองแก้วกับ ที่ล้างนะครับ ก็ถือว่าดี ใช้เลย ที่ล้าง ที่รองแก้ว ใส่ไปเลยครับ นี่ ตัวเก่าไม่มีหลอดดูดนะครับ ฝาธรรมดา ดูตัวนี้ครับมีหูหิ้ว มีหลอดให้ดูด้วยนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้เปิดฝาได้ มาดูข้างในกันครับ นี่มีหลอดนะครับ มา
ใส่เปลือกหอยคุก ใส่เปลือกหอยคุก
ครับผม
ใส่เปลือกหอยคุก
ดู คนอยากออกกล้อง สนิทนะครับสนิท
เอาพี่นัท โอ้ย แต่มันคงไม่เป็นแต่แซ่บ
ใครสนใจกดที่ตะกร้านะครับผม บ๊ายบาย
แก้ว